แต่ย้านแต่ย้านพี่น้อง หนังลอก โอ้ย เป็นแผ่นๆดูสิครับ คืนก่อนฝันว่าเห็นงูลอกคราบ สงสัยงูเป็นเจ้าของนี่แหละ ลอกคราบใหม่ทุกสี่สิบปี <laughs> นั่งตะหมอบตอบแข้งตอบขา นั่งสมาธิหลาย ด้านด้านพี่น้องเบิ่งเนี่ย ไผเป็นแหน่ตุ่มคองด้าน โอ้ย มันอยากออกให้มันออก บ่มีเลือดดอกพี่น้อง มันเป็นหนังด้าน ตะตุ่ม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเกาะ <laughs> มันจะเกาะผ้าสโลงยามนุ่ง เกาะ เกาะอันนั่นเกาะนี่ เอามันออกซะ ใครเคยเป็นแน่เนาะแบบนี้ ลอกคราบใหม่